สบายดี
สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มื้อนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่น้องน้อยจะได้ไปซักวัคซีนเข็มที่สองเนาะซึ่งว่าเข็มที่หนึ่งได้ห่างกันมาหลายเดือนแล้ว
แม่นสงสัยจะได้แบบเริ่มใหม่เลยพี่น้องก็คือแบบว่าอ่าห่างกายหั้นนะมันบ่ได้รับอ่าสารแบบบ่ได้รับวัคซีนโดนแล้วนะสงสัยจะได้เริ่มใหม่เนาะก็บ่ฮู้ว่าอาการหลังฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาจะเป็นแนวใดเนาะ
ซึ่งว่าเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะว่าอาการสิคือเก่าหรือว่าสิบ่คือเก่าจั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกัน
เนาะ
แต่ว่ามื้อนี้เราสิไปหนึ่งฉีดวัคซีน
แม่น
สองสิพากันไปกินส้มเพื่อบ่ให้อั่นวินหัวเนาะเวลาที่เราฉีดวัคซีนมา
นี่คือแจ่วผงที่ไปกิน
สามก็คือเราสิไปซื้อน้ำสี่ก็คือสิแวะซื้อถ่านมาเลยเนาะเวลาที่เราเฮ็ดกินเวลายามฝนตกพื้นเรามันเปียกหั้นน่ะเราก็เลยสิใช้ถ่านแทน
แม่น มื้อนี้ก็มีหลายเวียกหลายงานอยู่เนาะพี่น้องคือไปแบบต่อๆกันเลยหั้นนะ
อืม
เนาะแล้วก็ยังอีกเวียกหนึ่งได้ขนไม้เซอร่าพี่น้องเอ้ยเซอร่าที่ว่าเพิ่นเอามาส่งแล้วเพิ่นเข้ามาบ่ฮอดเฮือนหั้นนะคือว่าย้านรถคาเนาะเพราะว่ารถเพิ่นหนักหั้นนะก็เฮาสามคนเนาะโตเกียวนงน้อยสาวสุกก็สิได้พากันหาไม้เซอร่าเข้ามาไว้อยู่ในเฮือนเนาะตอนนี้ก็ยังไว้อยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยวังเดินโรงเรียนพู้นเนาะ
อืม บัดนี้เราก็สิไปเริ่มภารกิจที่หนึ่งกันเล
ไปเลย
ย โบ
สมุนสมุนสมุนสองตัวเลยจ้ามาฮอดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้กานี้นางโบนางโสนเตรียมพร้อมมาให้กำลังใจน้องน้อย <laughs> ซักวัคซีนเนาะปะ
ยานเข็ม
ย้อนเข็มน้ำตาไหลก่อนแล้วตอนนี้
ไป
ตอนนี้ก็คือแบบขึ้นมาเทิงน้ำเดียวเลย <laughs> นางโสนให้กำลังใจกับน้องโบ
ไป
ขอบใจเด้อ <laughs> ไป
บัดนี้เราก็สิมาเอามะขามเนาะ มะขามก็ต้นสูงสูง
สูงสูงปานต้นมะเขือคืนนี่หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะจะเอาลงไปกินกับแจ่วผงเฮา
มะเขือคืนบ้านใดต้นเท่านี้วะ <laughs>
บ่เคยเห็นบ่ผูกคอแต่ต้นมะเขือคืน
โอ
ต้นน้อยๆนึง
้ สำบ่
ถ้าต้นหน่วยใหญ่ขนาดเลย
ตอนที่เราเรียนเราก็มันยังเป็นบ่หลายเนาะ
แม่นหน่วยใหญ่มา คนบ่ได้ซักวัคซีนเนาะอยากกินกว่าคนซักวัคซีนอีก
ตอนนี้รู้สึกปวดปวดแขนเนาะ ปวด
แม้ว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก
มันเป็นอย่างที่เกิดขึ้นเร็วแฮง ก็หาที่แบบทำใจทำใจแล้วเพิ่นก็ถือเข็มออกมา
เพิ่นว่าโอ้เป็นปีพุ่นเนาะว่ะจะได้ซักเข็มที่สองนะพี่น้องปีละเข็มหมดว่ะ
แม่น
อือ
เดี๋ยวเราสิพากันไป ไปไทยเนาะ
เตรียมตัวเตรียมความพร้อม เตรียมตัวเตรียมความพร้อมเพื่อจะเดินทางไปไทยเนาะ
เราสิไปไสก็จะมาติดตาม อี พี หน้าเลยเด้อ อือหือ ส้มแท้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มเนาะ ขามหน่วยใหญ่ๆแหม มันก็ก็
ตอนที่เราเรียนอยู่ก็คือบ่ค่อยมีส้มเลย แบบ นักเรียนเนาะ นักเรียนก็ยังแบบ ยังเป็นวัยรุ่นที่ต้องการส้มอยู่ แต่ว่าต้นนี้ให้หมากบ่ค่อยดก จนว่าปีกายนี้หาปีนี้จะค่อยดกแน่
คันยามเข้าโรงเรียนต้นนี้ก็คือบ่เหลือเลย
แม่น
นักเรียนจะเฮ็ดแจ่วมากินเนาะ
ช่วงเข้าโรงเรียนก็ บ่ค่อยมีคนปานใดเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไปไร่ไปนาเขาแหละ
หึ ช่วงเข้าโรงเรียนหยัง
ช่วงพักโรงเรียนดอกวะ
อืม เอาอีกก่อน เอาหน่วยน้อยเอา
อืม แจ่ว แจ่วน้องน้อยเฮ็ดหน่อย มาเด้อพี่น้อย เอฟ ซี เด้อ มากินส้มยามแลงนำกัน มื้ออื่นเช้า จั่งมาเบิ่งนำกันว่าอาการจะเป็นแนวใด
แม่นเพิ่นว่าค่าถ้าไข้ขึ้นแล้วกินยาลดไข้เนาะ
แม่น
เราจะไปขนไม้เซลลาก่อนซื้อลาก่อนบ่หรือว่าจะไปซื้อน้ำมา
เราไปซื้อน้ำมาก่อน แล้วเราจะมาขน ขนต้องได้ขนสามคนกับสาวซุกนำใด
อืม แม่น
อืม
มื้อหน้าจังจัดกับอันแจ่วผักขะแยงเนาะแต่ว่ามื้อนี้จัดแจ่วผงก่อน
อืม คือตอนที่เพิ่นนั้น มาใส่ยาให้เราเนาะ พี่น้อง เพิ่นก็เป็นห่วงว่า แม่นหมอแท้อยู่บ่ คือบ่เห็นใส่ชุดแบบ เต็มยศเลย ก็คือเป็นหมอบ้านเราเนาะ
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นบ่ได้บ่ได้แต่งคู่มื้อหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมอแท้นะพี่น้องเอ้ย
เป็นหมออยู่สุขศาลาเนาะบ่แม่นหมอที่ว่าอยู่อยู่โรงหมอใหญ่ๆในเมืองอะนะ
คันสิฮ้องก็อนามัยเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น
แม่นคล้ายๆอนามัยอยู่ไทยแหละพี่น้องเอ้ย ย้านป่านนั้นมาเนาะจังว่า มาเนาะ โอ้ย โสดก็ได้ วิวยามตอนบ่ายๆสามพี่น้อง วิวตรงไร่ตรงนาเนาะ นี่ กดแล้ว บ่ได้เปิดไมค์ เออเปิดอยู่เนาะ
ใส่เลย
สาวสาวสาวกระเตอะ
สองตัวบ่ยอมลงเลยเนาะ
บ่ยอมลงเลย อ้าวเปิดแฮงหลาย สาวๆก็บ่ยอมลงเลยมันสิเปื้อนตุ๊กของเจ้าขึ้น โอ้ยเนาะ รอมันสิผลเด้อ
น้ำตุกละสามพันกีบเนาะ ตอนนั้นเรามาซื้อตุกละสองพัน
แม่นแล้ว ขึ้นราคาอีกแล้ว หนุ่มๆห้อยพระ ชอบไหมจ๊ะสาวๆ คือบ่ขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถ กูยอมขึ้นวะ
โบขึ้นรถเลย
โบะ
ถ่าให้นางโบขึ้นรถเนาะพี่น้องปกติแล้วนะเพิ่นจะเป็นคนขึ้นเอง
ขึ้นพี่ ขึ้น ไปพี่
ขึ้นทางหลัง
เร็ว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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นี่เขาบอก
เร็ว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 เมื่อเมื่อ
นี่พี่น้อง ขึ้นรถเองนะจ๊ะ นี่นางโสดแล้วยังขึ้นรถบ่เป็นเนาะนางโสดเนาะ
ต้น
ต้อง <laughs> ต้องให้น้องน้อยเป็นคนเอาขึ้น <laughs> ไหล โอ
เวียดจับห้มาแล้วจ้ะ
เวียดจับหมานะจ๊ะและผ้าห่มนะจ๊ะ ไปขึ้นรถเมื่อนี่เอาไปเอามันปิด ระวังตกนะจ๊ะ มาซื้อถ่านเนาะทุกคนพี่น้องถ่านยังสอบเดียว สิบห้าพัน โอ้ถ่านแพงเนาะยามฝนเนาะ สิบห้าพันกีบ ปกติแล้วก็สิบพันกีบพี่น้องเลยถ้าเราซื้อแบบว่าหลายสอบเนาะ อันนี้เรามาซื้อหน่อย เดี๋ยวมื้อหน้าจะไปซื้ออยู่ในบ้านเนาะ เพิ่นขายแบบเพิ่นหับมาขายมันก็สิแพงแน่ ได้สอบเดียว
ได้วันไหน
ทางนี้
อันนี้บอก
ใส่วางใดหนุ่มน้อยวะ ถ้าเราหาสอบไม่เมื่อไปเลย แม่นซื้อน้ำ ไปบัดนี้เอาน้องเบิ่งภาพรวมแน่ ภาพรวมระหว่างอันมีน้ำแล้วก็มีถ่านแล้วก็มีหมาสองตัว บ่เอามากะแล่นน้ำรถเนาะยันรถเหยียบพี่น้องเอ้ยส่วนนางอันนี้กะลายๆนี่ขึ้นรถเอง นี่ จากคนจากน้ำจากถ่านโอ้ยไปเมื่อบัดนี้ เลี้ยงปลาได้เลยจ้า อันนี้ก็เป็นหมาสู้ชีวิตเนาะแต่ชีวิตดันสู้กลับจ้ะเบิ่งหน้า <laughs> จำจำวัดธาตุละ นี่ต้องใส่มาแต่ดำนาเนาะ แถวนี้เพิ่นดำแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ทางนี้ก็ดำแล้วเบิดแล้วงามขนาดเขียวงาม เขียวอุ้มชุ่มยามแลง ตอนนี้ก็เฮามาฮอดแล้วเนาะสิมาไล่แบเข้าคอกก่อน แล้วจังไปหน้า <coughs> นางโบนางโซนสิเป็นคนอันขับรถเองเนาะวันนี้เฮาสิไล่แบเข้าคอกก่อนพี่น้องบัดนี้เพราะว่าแบมาแล้วฮอดยาม <laughs> ฮอดยามแลงแล้วเนาะนางโซนน่ะเวลาเฮาลงเพิ่นสิมักขึ้นไปนั่งแบบนี้แหละเพราะว่านั่งอยู่หลุมนี่มันนั่งยากเนาะ มาไขตู้เอาแบเข้าก่อนบัดนี้
ตอนนี้นางโสนกำลังแนมเบิ่งแบ้เฮาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแบ้เฮาก่อนว่าปากเพิ่นเป็นอะไรแล้ว นี่เพิ่นสิเข้าไปเลย เห็นบ่โซนแบ้ค่ะ
คอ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 
เข้าเร็วเข้าเร็ว
นางโซนนี่ก็เข้าคอกนี่ เฮ้ย นั่งปานคนขับรถเนาะ เฮ้ย
ไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮาสิมายกไม้เซอร่าเนาะบัดนี้สามคนพี่น้องเบาอ้ายกับบ่อยู่เนาะป้อนักอีหลีได้มือนั้นทางกายกแล้วสามคนกับบ่อ้าย
ทางกลางทางกลาง
โตเกียวและจับทางกลาง
เอาสั้นขึ้นก่อนบ่สั้นขึ้นก่อนบ่
เออเอาทางกลางผู้หนึ่งเราเอากลาง เพราะว่ามัน
โอ้หนักแท้
นักอีหลี
มันสิหัก
อุ้ย ป้อ
เฮ็ดอันนี้เออ
ป้อหนักแท้
ไป
ไปไปทางพี่
เออ
หนทางกาชียากๆหน่อยหนึ่งฝนตก
เออ
ขี้ตม
ขี้ตมหลายพี่น้องเอ้ยคันว่ารถเข้าได้ก็ใครแน่เนาะนี่พาดว่าหนุ่มน้อย
โอ้ยหนักแฮง
เป็นค่ากล้องให้ลูกนี่แล้วแม่กะ
โตเกียวสูงกว่าหมู่ระยะอันนั้นเนาะ
โอ้
โตเกียวทรงชุงกระโมแล้วต้องเอาทางท้ายผู้ต่ำเอากลาง
เออ ต้องเอาทางท้ายนี่มันอยู่ทางกลาง
โอ้ยเซซ้ายเซขวาแล้ว
ไปไปไป ไก่เติบได้เนาะตั้งแต่บ่อนนั้นที่ว่าปะอันนั้นไว้
คนไทยจะพอ
เออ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 ได้มันบ่เป็นซั่น
ตากล้องกะกดกล้องบ่ได้พี่น้องต้องได้หยุดก่อนเนาะก็เลยไปกดกล้องก่อนโอ้ยเมื่อยเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยตากล้องกะกดกล้องก็บ่เป็น <laughs> ต้องได้กดให้เนาะ
ป๊าดพี่น้องนักสุดยอดโอ้ย
จนพลาดขี้ตุ่ม
เกือบบนร้อย
ขี้ตุ่มหลายเออ
เอาจนพลาดขี้ตก
อ้าวค่อยๆเด้
อย่าให้มันทับมือ
ปลาจนมันก่งหาเนี่ยมา
เอาลงทางพี่
เอาลงถ้ามันก้งเนื้อลงเลยความมาพี่แหละ
ผมลงทางหน้า
เอออ่ะมาผสมเดี๋ยวตัวนี้ โอ้แล้วแล้ว
ปอก็
แล้วแล้ว
ว้าพี่น้อง
หนักขนาดเลย
สุดยอดความนักนี่ทำปูนสอบหนึ่งนี่แหละ
แล้วแล้ว
จาก
ขนาด
บัดนี้
กิโล
ว่า
บ่ฮู้เลย
สามคนย่อเลยนี่ อันนี้นี่เขาเข้าเจ้าก็เฮ็ดมาจากปูนเนาะ
แม่ยัน
อืม
จากหินปูน
แม่น
เออมันก็นักแหละปูน
ปูนฝุ่นแล้วมาเฮ็ดเป็นแผ่นเนาะ
ปลาตัว
ว้าพี่น้องเลย
สบายแล้วบัดนี้แล้วแล้วบัดนี้คนเข้ามาแล้ว
ยกมาสามรอบตากล้องถ่ายได้เทื่อเดียว
จน
แม่น
จนเหย้าจนเหืออะไรไข่ย้อยตอนนี้ป้อยอมยอมพี่น้องเลย
เหงื่อแตกเลย
เอาบัดนี้เฮาสิมาอัปเดตอาการฉีดวัคซีนมื้ออื่นเนาะไปบัดนี้น้องน้อยสิมาอัปเดตอาการหลังจากซักวัคซีนไปได้หนึ่งคืนเนาะซึ่งว่าอาการก็มีการปวดแขนแบบเฮายกนี้มันก็ปวดหั้นนะแล้วก็ตื่นมาก็มีอาการแบบวิงเวียนศีรษะหรือว่าวิงเวียนหัวเนาะอ่าแต่ว่ามันก็บ่แรงส่ำเข็มที่หนึ่งเนาะแต่ว่ามันก็ไข้แน่เนาะก็สาธุเพราะว่าน้องน้อยก็บ่อยากเป็นคือเก่าเนาะหลังตอนเฮาไปซักนะเพิ่นซักให้ไวส่ำแตนตอดแตนตอดยังยังแบบอันนั้นกว่านี้อะนะออกมาซักจุ๊บพอ <laughs> กับประมาณนี้เลยเนาะซักครบสองโดสแล้วเฮาก็สามารถเดินทางไปที่ประเทศไทยได้แต่ว่าเฮายังบ่ฮู้มื้อใดว่าเฮาสิได้ไปเนาะเฮาอั่นพู้นแหละแล้ววันเกิดสาวสุกพู้นแหล้วจักสิพากันไปเยี่ยมยามประเทศไทยซึ่งว่าเฮาจะไปเฮ็ดหยังก็สามารถติดตามได้ใน อี พี หน้าเด้อส่วนว่าเฮาจะเดินทาง <laughs> มันก็จะเงียบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบคุณขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อสบายดีบ๊ายบาย